ให้เสียงภาษาไทยโดย SpideyKunG
เรียกขวานมา
ข้าจะเรียกขวานก็ตอนที่แกเรียกหมอฟัน
เรียกขวานมา
บอกมาว่าเด็กๆอยู่ไหนถ้าแกไม่อยากตาย
งั้นก็ได้ ถ้างั้นฉันทำมันเอง ตกใจงั้นเหรอ
เด้อ แกคู่ควรได้ยังไง เพราะฉันคือแบทแมน <laughs> Thor Love and Thunder ควรจะจบอย่างไร
เอาคอร์สข้าไปเกณฑ์
Stormbreaker แอ็กโซ เจ้าทำดีมากแล้วอย่าเพิ่งไปไหนล่ะ ไบฟรอส และไป
คุณปล่อยมันไปเหรอ
ยังไงอีกไม่กี่นาทีกอเขาก็ตายแล้วเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรหรอกไปกัน Eternity จ๋า ข้าขอให้จักรวาลนี้ไม่มีมะเร็งอีกต่อไป
โอเค และก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งมะเร็งไม่เคยมีอยู่ถึงผลนั้นมันจะไม่ได้กระทบข้าเพราะข้าเป็นหินถูกไหมแต่ทุกๆคนดูจะ happy มากเลยทอและเจนก็เช่นกันทั้งคู่มีลูกด้วยแหละโดยที่เขามีจริงๆโดยไม่ต้องแซงเหมือนใครบางคนด้วยเพราะนี่แหละลูกจริงๆรู้ไหมพวกเขาตั้งชื่อลูกว่าอะไรกัน รักและอัศนี เอ้ามีเพลงกันเนี่ยโรสเซตหลายเพลงด้วยเพราะมากนะว้าว
ฮ่าฮ่าข้ารู้ใช่ไหมล่ะ
ฉันแบบฮัซ่า
ฉันรู้เลยว่าไอ้ยานจะขอให้อะไรหายไป
อันนี้ไม่เถียงเลย
แล้วแพะนี่มันคอยแหกปากอยู่อย่างนี้ตลอดเหรอ จริงดิ
ทำไมล่ะไม่ชอบแพ้ของข้าเหรอ หรือว่า ข้ากำลังจะตาย เธอจะไม่เหลือใคร เธอจะตัวคนเดียว
เธอจะไม่เดียวดาย
ฮะ เดี๋ยวอะไรนะ
เพราะโทจะดูแลเธอเอง
นี่ เธอไม่รู้ว่าเธอกำลังพูดอะไรอยู่เธอพูดบ้าอะไรออกไปเนี่ย <laughs> โอ้ที่รักเจ้าควรพักได้แล้วนะ
ไม่ไม่มันโอเค เลี้ยงเธอให้เหมือนลูกของตัวเองเลยนะ
เอาจริงดิไม่เห็นถามสุขภงสุขภาพข้าสักคำ
แล้วทุกอย่างจะดีเอง
เจ้าจะเลี้ยงลูกต่อให้ข้าเหรอ
มันจะดีนะ
งั้นฉันจะขอพรแล้วนะเราย้อนเวลากลับไปช่วยเธอได้ ฮะ เพื่อนของข้าคือฮัก และเขารู้วิธีเดินทางข้ามเวลาและข้าจะขอให้มะเร็งของเจนหายไป และข้าจะสามารถช่วยเจ้าและลูกของเจ้าก่อนที่ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ ฉันไม่รู้สิเพื่อนแต่ฉันไม่คิดว่าเราควรจะแก้ปัญหาด้วยวิธีแบบนี้นะเอ๊นี่จะเซาซีอะไรกันนักกันหนาน่ะแบนเนอร์แค่เปิดมันซะ โอซ่าพระมาโปรดแล้ว
พวกนายไม่รำคาญกันได้ไงเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่วาฮาร่า แขนของซิฟ
แกดูหน้าตาคุ้นๆนะ
ใช่ ฉันก็คิดอย่างนั้น